สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออนพี่สาวลุงพลนะคะ ได้เวลาเอาข้าวมาให้น้องหมานะคะ น้องหมาแม่ขาวนวลนะคะ หมดเกลี้ยงแล้วเหรออาริโอ อะไรเนี่ย เอฟ ซี ยังไม่เห็นเลย ว่าแม่เอาอะไรมาให้แม่ขาวนวลกินเนี่ยหนูมากิน มาแย่งแม่ขาวนวลกินหมดเลยโอ้ยนอพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดูค่อย เอาข้าวมาให้แม่ขาวนวลนะคะแต่น้องลีโอมาด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้อง พอนำมาครึ่งกะละมังเลยก็แบ่งให้น้องลีโอนะคะแล้วก็แม่ขาวนวล น้องลีโอก็กินเยอะนะคะ เดี๋ยวน้องเขาก็กลับกับป้าออนนะคะ ดูสิคะป้าออนก็แยกให้นะคะแยกให้ คนละที่นะคะแต่น้องลีโอเป็นคนที่ว่ากินเยอะนะคะ กินเยอะ กินลูกกินอืม แน่ กินลูกกินเออกินลูก อาลีโอลีโออย่ามาแย่งแม่ขาวนวลกินนะเนี่ยเห็นไหมน่ะ โอ้จะมันเพิ่นแซ่บหลายบัดจังสีนั่น เออบัดเฮาตักให้กินอยู่เฮือนน่ะโอ้ยบ่พากันกิน บัดอามาให้แม่น่ะ มาแย่งแม่กินเฉยเลยโอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืม นี่นะคะ กินลูกกิน อืม เดี๋ยวพี่น้ำก็มาให้กินอีก ลูกสาวคนโตนะคะเดี๋ยวก็เอามาให้แม่ขาวนวลกินอีก ต้มใส่โครงไก่นะคะ โอ้กินเกลี้ยงเลยอ่ะกินลูกกิน กินให้หมดกินให้หมด เดี๋ยวพี่น้ำมาเอามาให้อีก เออนั่นแหละนั่นแหละเออเออ เดี๋ยวพี่น้ำมาเดี๋ยวพี่น้ำก็เอามาให้กินอีกอืมพี่น้ำก็จะมาประมาณ ทุ่มนะคะ ตอนนี้ก็หกโมงกว่าๆนะคะพ่อแม่พี่น้องไปไปกินข้าวให้หมดเร็ว กินให้หมดในกะละมังนั่นน่ะยังเหลืออยู่นั่นน่ะไปเร็ว กินให้หมดลูกกินให้หมดเออทำนาไม่เป็นก็ต้องกินให้เป็นนะลูก อืม แม่ทำให้ลูกกิน ลูกก็ต้องกิน อย่าให้เหลือสักแม้แต่เม็ดเดียว กินให้หมดลูกกินให้หมด อืมนี่นะคะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลูกข่อยแม่ สั่งได้เด้อแม่ขาวนวล แล้วก็ลูกๆนะคะ ลูกสามตัวนะคะ ก็มีน้องนำโชค น้องลีโอ น้องโซดานะคะ แล้วก็แม่ขาวนวลนะคะ เป็นครอบครัวนะคะ ครอบครัวหนึ่งนะคะ ที่ป้าอรนะคะ ได้เลี้ยงนะคะ แล้วก็ให้อาหารแม่นะคะ นี่ค่ะ อืมนี่ค่ะ เดี๋ยวพี่น้ำก็ไม่ให้กินอีกลูก อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยอร่อยมากเลย ต้มใส่โครงไก่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวป้าอรขออนุญาตลงคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ แม่ขาวนวลและลูกก็อยู่ดีกินดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ป้าอรก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาดูในช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ เดินหน้าต่อนะคะ ทุกท่าน โอ้ใจมันแซ่บคักหลายบันนี่อืม เอาให้เบิดเอาให้เบิดเอาให้เกลี้ยงเลย ยังมีติดอยู่กะละมังน่ะนะอืม กินให้หมดลูกกินให้หมด กินให้หมดเดี๋ยวพี่น้ำก็มาให้กินอีก พี่น้ำจะมาทุ่มหนึ่ง อ่าเห็นไหมอ่ะอืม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  อ่า อ่า พี่น้ำมาทุ่มหนึ่ง นี่ก็หกโมงครึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้อง อืมอืม อืม อืม ประมาณนี้ค่ะทุกคน แม่ขาวนวล <laughs> ปอนก็ตักมานะคะครึ่งกะละมังนี่นะคะแต่น้องลีโอก็มาแย่งกินนะคะเพราะว่าป้าออนก็แบ่งให้นะคะแบ่งให้ เป็นสัดเป็นส่วนนะคะเพราะว่าน้องลีโอก็กลับกับป้าออนอีกป้าออนก็ต้องให้ข้าวอีกนะคะรอบหนึ่งนะคะ ป้าออนก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ